สวัสดีค่ะทุกคน เชิญรับฟังเรื่องชีวิตสมดุล ต้องรู้จักประโยชน์ตนกับประโยชน์ท่านนะคะ มีคนไม่น้อยเลยค่ะ สนใจแต่เรื่องทำตัวเองให้ดีมีความสุข บ่อยครั้งที่กลัวไม่กล้า ไม่อยากจะไปช่วยเหลือคนอื่น เพราะกลัวทำให้ใจไม่สงบ จึงปฏิเสธการงานหรือความรับผิดชอบต่อคนอื่นหรือส่วนรวม นั่นถือว่าเป็นชีวิตที่ไม่สมดุล เพราะชีวิตที่สมดุลต้องมีสองอย่าง ทั้งประโยชน์ตนและทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เป็นสิ่งส่งเสริมเกื้อกูลกัน เป็นการฝึกมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น ละความเห็นแก่ตัวนะคะ ส่วนคนส่วนมากทำทานก็หวังได้หน้ามีชื่อเสียง ได้บุญ แต่ไม่ได้นึกถึงว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับไหมอย่างไร แต่ถ้าเรามองเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้รับ จะมีความสุขใจยิ่งกว่า ถึงไม่อยากได้หน้า ก็ได้โดยไม่รู้ตัวเป็นผลบุญยิ่งกว่าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนี้มีความคิดแปลกๆ ส่งเสริมความเห็นแก่ตัว เช่น กลัวปัญหาหรือผลการกระทำของคนอื่นกลายมาเป็นของตนเอง มีพี่น้องอยู่สามคน ซึ่งจะเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ได้ดี คือ คนกลางป่วยเป็นมะเร็งนอนไม่ได้ ต้องนั่งเอาอกแนบผนัง อยู่บ้านไม่มีคนดูแล เพราะน้องก็ต้องไปทำงานส่วนพี่สาวชอบไปปฏิบัติธรรม ไม่ยอมสละเวลาส่วนตัวมาดูแลน้อง เพราะกลัวกรรม คือผลของการกระทำของน้องจะกลายมาเป็นของตัวเอง นี่คือไม่มีน้ำใจและไม่คิดว่าถ้าตัวเองเจ็บป่วยหรือเกิดเรื่องร้าย จะมีใครช่วยเราบ้างไหม ฉะนั้นเราต้องรู้จักเสียสละประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ท่าน แล้วจะแล้วจะรู้ว่ามีประโยชน์ต่อตัวเองอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ